สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมเอสวนผักครับ วันนี้ คุณตาให้ดูวัวกับควายหนึ่งวันครับ แกไปโรงพยาบาล เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศตอนเช้าหน่อย ลูกลูกมันสองตัวไม่รู้ไม่รู้ไปไหน เดี๋ยวจะตามหาลูกมันอยู่ เอามาออก เอาออกมาผูกแล้วครับ ผูกแต่เช้าหน่อยควาย แต่ว่าวัวก็ รอให้น้ำค้างเขาแห้งสักหน่อยก่อน ถึงจะเอาออกผูก ตอนนี้ช่วงกลางช่วงดึกๆ ช่วงเช้าก็จะหนาว เย็นๆหน่อยครับ ประมาณยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด องศาอย่างนี้ แต่ว่าสายมาแดดก็ยังร้อนอยู่ครับ เพราะว่ามัน ทุกวันนี้เนาะ อุณหภูมิโลกเปลี่ยนไป ภาวะโลกร้อน จะหนาวช้าครับ แต่ก่อนจำได้ว่าถ้า ถ้ามีถ้างานช้างนี่เขาเขาเริ่มหนาวแล้ว เริ่มหนาวตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกหรือปลายเดือนตุลาเนี่ยก็เริ่มหนาวแล้วทุกวันนี้หนาวช้า กลับ กลับไปไต้หวันเที่ยวนี้ก็อยู่ได้อีกปีนึงแหละครับ อยู่ได้อีกปีกว่าปี ปีสองเดือนก็จะได้กลับเมืองไทยแล้ว เพราะว่า ครบสิบสองปีแล้วครับ เขาไม่ให้อยู่ ถ้าอยู่ต่อก็คือว่า เป็น พนักงานกิ่งกึ่งฝีมือ ถ้าเท่าแก่ให้ต่อเขาก็จะ เราก็จะได้เงินเดือนเพิ่มครับ เป็นสามหมื่นกว่าบาท บรรยากาศบ้านนาเราก็ยังมีมนต์เสน่ห์เหมือนเดิมครับ ตอนเช้า ฟังเสียงนกเสียงกา ร้องเช้าเช้า อากาศเย็นๆหน่อย ก็คิดถึงครับ คิดถึงบ้านทุกวันแหละ ถ้าไปอยู่นู่นไปอยู่ไต้หวัน น้ำก็ยังไม่แห้งดีครับ ฝนปีนี้จะพอดีมากครับ โดยเขาจะตก ตกพอดี เขาจะไม่หนักเกิน แล้วก็เขาจะมาช่วงเวลาพอดีฝน ข้าวก็เลยสวย เขตทางบ้าน ผมนี่ข้าวจะได้สวยครับ ข้าวจะได้กันพากันได้เยอะอยู่ ปีนี้ครับ พอ น้ำน้ำยังไม่แห้ง เดี๋ยวใกล้จะได้จับ จับปลา จับถ้าเป็นภาษาลาวก็ปลาข่อนนะครับเนาะใกล้จะได้จับแล้ว เสน่ห์ของอาชีพเกษตรกรก็อย่างนี้แหละครับ มันเป็นอาชีพอิสระ เราจะเราเหนื่อยเราก็พัก ไม่ได้ไปวุ่นวายอะไร ตื่นเช้า สาย ก็ไม่มีใครว่า ก็ต้องบังคับตัวเองหน่อย แต่ว่าถ้า ถ้าเรา เกษตรกรถ้าเป็นทำเป็นเชิงพาณิชย์นั้น ก็จะลำบากไปหน่อย เพราะว่าเราต้อง เราต้องปลูกให้ได้ขาย ปลูกให้ได้ส่ง ถ้าปลูกผักก็ต้องให้ได้ส่งเขา แล้วก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็เหมือนกันครับ จะลำบาก ช่วง ฤดูฝนนี้ก็ต้องเกี่ยวหญ้าอัดฟางอัดหน้าหน้านาหน้าเกี่ยวเสร็จก็ต้องอัดฟางไว้ให้เขา แต่ว่าถ้าเป็นปลูกผักแบบพอเพียง ถ้าเราปลูก ปลูกไม่ได้ปลูกขายเยอะ ให้เหลือค่อย เล่ขายอย่างนี้จะเป็นอาชีพที่สบายมากครับ เวลาทำก็ไม่ได้ทำอะไรมากก็ สายๆหน่อยก็เข้าถ้าแดดร้อนก็เข้ามาทำงานในร่ม ทำแต่ตอนเย็นกับ ตอนเช้ากับตอนเย็น นี่ก็เพิ่งอัดไปครับ อัดฟาง ตาเขาอัดว่าจะเอาสองร้อยเมื่อวานนี้อัดฟางครับ ได้ได้ร้อยก้อนนั่นแหละร้อยแปดก้อนขาดอีกขาดอีกร้อยก้อน อยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเหมือนอยู่บ้านเรา เหมือน ประโยคที่เขาว่าจริงแหละครับ แต่ว่าเราก็ไม่มีทางเลือกมากมาย <coughs> ช่วงนี้นาก็ เริ่มแห้งเขาก็ เขาก็ทยอยเริ่มอัดฟางกันแล้วครับ แต่ว่า แต่ว่าตรงไหนไม่แห้งก็ยังลงไม่ได้ก็ยังเหลืออยู่เยอะเลยฟาง สำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาทักทายคุณผู้ชม เก็บบรรยากาศ ที่บ้านนามาฝากครับ อันนี้จะ ตาเขาจะมาปลูกกระท่อมที่นาครับ ห่างจากหมู่บ้านประมาณ ประมาณหนึ่งกิโล ก็บรรยากาศดีอยู่ ไม่ได้ วุ่นวายไม่ได้เสียงดัง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาคุณผู้ชมก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ